วันนี้ก็พามาดูผู้ป่วยอีกรายหนึ่งนะครับ ที่กระดูกไหปลาร้าหักที่มารักษากับหมอใหญ่หรือลุงใหญ่นะครับศิษย์เอกพ่อท่านจบ ก็พอมาถึงแกก็ลองให้อาตมาเนี่ยจิ้มไอ้ฝั่งที่ไม่หักดูนะครับ เนื้อก็จะเรียบเสร็จแล้วแกก็ให้มาลองจิ้มอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็กระดูกมันจะซ้อนกัน2อันนะครับ แกก็ให้ดู แล้วก็แกก็แนะนำนะครับในการรักษาเรียกว่าเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ หมอใหญ่หรือลุงใหญ่เนี่ยรักษาผู้ป่วยที่เกี่ยวกับโรคกระดูกเนี่ยนะครับ มาแล้วไม่ต่ำกว่า 100,000 คน เป็นระยะเวลา 38 ปี ตั้งแต่สมัยพ่อท่านจบนะครับ ยังไม่มรณภาพนะครับ นี่ก็จะเป็นการรักษานะครับ ก็เมื่อจัดกระดูกตามระบบระเบียบตามที่ได้ศึกษาเราเรียนมาแล้วเนี่ย ก็นำผ้านะครับ แล้วก็ชุบน้ำมันว่านนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของพ่อท่านจบนะครับ มาพันแล้วก็มีผ้าก๊อซนะครับ แล้วก็จะมีเอ็นรัดนะครับ ตามที่เห็น ก็ตัวอาตมาเองก็มาก็ป่วยเหมือนกันนะครับ เป็นหมอนกระดูกทับเส้น ก็มาบีบครั้งแรกเห็นผลเลยหายเลยนะครับ แล้วก็เลยมาซ้ำในเรื่องของการบีบนะครับ 6 รอบ 6 มื้อนะภาษาใต้เรียก ทีนี้ก็มีเวลาก็มาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ให้กับหมอใหญ่นะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่ได้รู้ว่าเนี่ยแพทย์ทางเลือกนะครับ ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในการรักษานะครับ หมอใหญ่ก็มีใบประกอบโรคศิลป์นะครับ ที่ออกโดยสาธารณก็เรียกอะไรนะ แพทย์แผนไทยออกโดยแพทย์แผนไทยนะครับ ก็พามาให้ชมกันนะครับ ด้านหลังก็บรรดาผู้ป่วยนะก็มารักษาวันหนึ่งนี่เยอะอยู่นะ ประมาณ 5 คน 10 คน บางวันเป็น 30 คนก็มีนะครับ ก็ถ่ายให้ดูกันนะครับ แกก็แนะนะครับ ก็ใครมานครศรีธรรมราชนะครับ มาวัดพ่อท่านจบ หรือใครจะมารักษาก็มาได้นะครับ เนี่ยก็ทำการรักษาพันผ้า แล้วก็ระยะเวลาการรักษาก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยเจ็บมากเจ็บน้อย ดูแลตัวเองดีไม่ดีนะครับ ก็ออกมาให้ชมกัน ก็ลงไว้หลาย EP นะเดี๋ยวจะพยายามทำหลายๆคลิปนะครับออกมานะก็ไม่ชมกันนะครับ คนไข้ก็มารอตั้งแต่เช้านะ ก็ถ้าใครมาให้ลุงใหญ่รักษาเนี่ยก็ต้องมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 หยุดทุกวันพุธนะครับ หยุดทุกวันพุธมา 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2นะครับ เปิดเกือบจะทุกวันนะครับ ปิดวันเดียวคือวันพุธ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะครับ ก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ถามได้เดี๋ยวค่อยบอกนะครับสวัสดีครับ